วิธีการแชร์ไฟล์จากแอป LINE ไปยัง Teams ขั้นตอนแรกเลือกไฟล์ที่ต้องการแชร์ จากนั้นกดแชร์ เลือกแชร์ไปยังแอปอื่น เลือกแอป Teams หลังจากนั้นเลือกบุคคลหรือกลุ่มแชทหรือ Channel ที่ต้องการส่ง จากนั้นกดส่ง เพียงแค่นี้ไฟล์ของเราก็จะถูกเก็บไว้ในแอป Teams อย่างถาวรแล้ว